เท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณคุณผู้หญิงคนเนี้ยดูไร้เดียงสาจังขนาดตาบอดแล้วอะ ยังออกมาขายของอีก เอ๊ะหรือว่าตาบอดไม่จริงแล้วอยากให้มีคนสงสาร
อย่างเงี้ยต้องลองไปพิสูจน์ดู เอาอันนี้ห่อหนึ่งครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับ
คุณคะคุณให้มาเกินค่ะตัวอักษรมันไม่ตรงกับแบงค์ยี่สิบ
งั้นเมื่อกี้คุณ เงินไม่ต้องทอนนะครับ
เป็นบ้าเรื่องไงให้เงินไปแบบนั้นอะ
ซื้อของไหมคะซื้อของไหมคะ
เอาน้ำขวดหนึ่งครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เธอ ผู้ชายคนเมื่อกี้ต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยเห็นควงสาวมาไม่ซ้ำหน้าเลยเธอต้องอยู่ห่างๆไว้รู้ปะ
ขอบคุณค่ะ คุณคะคุณลืมน้ำค่ะ
ผมให้คุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อย่าไปนะ โอ๊ย
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะอย่าไปนะ
มันน่าจะยังไปได้ไม่ไกล
ไม่เป็นไรหรอกฉันชินแล้ว
ถึงเธอจะมองไม่เห็นน่ะ เธอไม่ควรจะโดนแบบนี้ต้องทำยังไงเธอถึงจะมองเห็น
ฉันต้องผ่าตัดค่ารักษามันแพงมากตอนนี้ฉันต้องเก็บเงินไปก่อน
ไอริน
คุณมาแล้วเหรอคะ
ครับแล้วนี่คุณกินข้าวหรือยังอ่ะ
กินแล้วค่ะช่วงนี้ทำไมคุณไม่เห็นมาหาฉันเลย
พอดีช่วงนี้ผม ยุ่งยุ่งนิดหน่อยครับ
จากวันนั้นที่เธอ
เดี๋ยวผมต้องไปทำธุระก่อนนะ ไปก่อนนะครับ
เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
นี่มันเงินนี่
จากไปไม่
นึกว่าหนุ่มที่ไหนซะอีก ไม่ไปจีบสาวแล้วเหรอทำไมถึงได้มาซ่อมรถสภาพแบบนี้อะ
ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงยังมีคนคบด้วย
อ๋อใช่สิฉันเห็นว่า ผู้หญิงคนนึงเขาจะเปิดร้านขายของใหม่ด้วยนี่
อ้าวคุณผู้ชายรับอะไรดีคะ
เออ
ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
ใครเหรอครับ
เออ
งั้นคุณไปพักก่อนก็ได้นะเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะช่วยๆกันดีกว่า รับอะไรดีคะ
ขอขนมห่อนึงครับ
นี่ค่ะ
เธออีกครั้งที่เธอไป
เอาอันนี้ห่อหนึ่งครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะ
คุณ
ตั้งใจรักเธอให้ดี
คุณหายไปไหนมา
คุณจำผมได้แล้วเหรอ
ทำไมฉันจะจำเสียงคนที่รักฉันไม่ได้ล่ะคะ
รักที่เธอให้